สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ และวันนี้โรเซ่มากับเกม Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำไทยค่ะ ใครที่เคยเห็นโรเซ่เล่นเกมเนี้ย จะบอกว่ามันนานมากแล้วจริงๆทุกคนเกมเนี้ยไม่ได้นานมากจริงๆ มาแล้วก็ใครที่คิดว่าแบบอุ้ยช่วงนี้โรเซ่มาทุนเยอะจังเลยอ่ะแล้วสายงบน้อยทุนน้อยอย่างเราเราเลยทำยังไงดีโอเคได้สิครับ งบน้อยทุนน้อยโรเซ่ก็ไม่ทิ้งนะคะเพราะโรเซ่ก็ชอบเล่นเหมือนกันทุนน้อยๆเนี่ยมาจัดเลยนะคะ bet บาทออกสตาร์ทที่ ห้าสิบหมุนเลย โอ้โห เปิดมาเจอวายดีมากอะทุกคน เอาแล้วยังไง เอาแล้วยังไง อือหือ ดอกแรกดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยเอามาห้าสิบบาทห้าสิบตังค์ โห เปิดมามาขนาดนี้เลยเหรอวะ หืม มีใครให้มากกว่านี้ปะเนี่ย คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอ้โห เธอจ๋านิ่งจัดเลย <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไง เฮ้ย โอ้ เจมาอยู่ทักปุ๊บทวงปั๊บก็คือแบบหายไปเลยทุกคน ยังไงดี อือหือ กะไม่เข้าแล้วว่างั้นเถอะ นิ่งจัดไปแล้วอ่ะทุกคน เออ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 เจมาหน่อยเถอะให้กำลังใจกันสักนิดนึง เริ่มใจไม่ดีแล้วเนี่ยเออโอ้ย โอ้โห ครึ่งแผงขนาดนี้โอ้โหเมื่อกี้ครึ่งแผงใช่ปะแต่ช็อตเมื่อกี้นี่คือล้างกระดานเลยทุกคนนะ โหดจัดเอาแล้วโหจังหวะนี้หกสิบสี่บาท อุ้ย มาดอกเดียวคุ้มเลยอ่ะ ล้างแผงกันไปเน้นๆเอาดีครับชมพู่แต่อีกแล้วมีอะไรต่อบ้างโอ้โหมะนาวปะเนี่ย แยกไม่ออกนะคะเป็นลูกเขียวๆตลาดน่าจะมีมะนาวหรือเปล่า ไม่รู้อะขนาดกล้วยไม้ยังขายเลยดิ เอาแล้วยังไงเอาแล้วยังไงโอ้โห แต่วายแตกดีมากนะคะโอ้โหเห็นปะ แกก็แตกถูกดอกเกิน ไหลขนาดนี้แปดสิบสองบาท เอาแล้ว อืม โอ้โห จบนะเป็นบาทนะจบนะ สองบาทมันยังไม่ค่อยกล้าขึ้นเลยเอาไงดี บาทอีกสักสามสิบหมุนแล้วกันนะแล้วค่อยว่ากันเบ็ดสองบาทอ่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวขึ้นให้นะเดี๋ยวขึ้นค่าตัวให้แป๊บหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย ใจไม่ดีเท่าไหร่เลย ค่อนข้างนิ่งแล้วนะตอนนี้ bet บาทนิ่งไปแล้วอะทุกคน หยุดเถอะไม่ไหวอย่าฝืนนะ ไม่ไหวอย่าฝืนไปต่อที่ bet สองบาทเลยทุกคนไปเลยจ้าจัดไปเลยสามสิบหมุน บอกเลยจังหวะนี้ bet ไหนดีก็ไปต่อ bet นั้นนะคะ อยู่นานไม่ได้ทุกคน ช่วงนี้ต้องเน้นแบบไหวตัวทัน เอ้ย เอ้ยไม่ใช่อะไรไม่เข้าเลย <laughs> นิ่งจัดเลยเอามา กล้วยไม้มาไหลต่อที่คะน้าสวยๆเลยจ้าดอกนี้วายสองตัวเน้นๆเอาแล้วชมพู่แตกจนได้ โอ้โห อย่าให้ได้ล้างกระดานนะอย่างสวยนั่นแหละเจอน้องมะม่วงหน่อยมะ เจอน้องมะม่วงหน่อยมะ โห เฮ้ยไปสองบาทมานะ super mega แตกเรียบร้อย สองสองแปดสองสองแปดงวดนี้เด้อ อ่ะล้อเล่นล้อเล่น โห มาไวไปไวจริงๆเลย ค่อยๆขึ้นทีละบาทละละกันเนาะทุกคนเนาะ ต้องใจเย็นๆนะ มากับคนงบน้อยอย่างเราต้องแบบใจเย็นๆ เฮ้ยแตกไวไปปะ super mega เรียบร้อยสิครับเหลืออะไร แต่พอจังหวะนิ่งก็นิ่งจัดเลยดูดิ โอ้โหทุกคนหายไปแล้วนิ่งหืม เงียบเชีย ตลาดเนี้ย <laughs> ตลาดนี้เงียบเชีย โห เอาละไง เฮ้อ สามบาทไม่มา โอ้จะขึ้นเป็นสี่บาทแล้วเนี่ย แอบแรงอยู่นะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะกลับไปที่ bet อืมสองบาทเหมือนเดิมนะคะเพราะเห็นว่า bet สองบาทก็มาเหมือนกันเด้อ เธอจ๋า เฮ้ยเอาเอาแล้ว bet สี่เข้าฟรีสิบสองหมุนเน้นๆเด้อ เอาแล้วเอาแล้ว สิบสองหมุนขนาดนี้ ก็ต้องได้ต้องโดนแล้วปะ มาเงินเปลี่ยนเป็นทองเหรอไหนอะทองมา สิบแตกไปแล้วสี่ตัวเอา คูณสองไหลต่อที่คูณสามสิครับ ตัวคูณเราจัดเต็มนะคะแต่ตัวแตกไม่ค่อยมีอ่ะมะนาวมาแล้วแม่เออ ครึ่งแผงเน้นๆเลยไหมล่ะอุ้ยเอ้ดอกนี้สวยว่ะ โห เหลือตั้งเจ็ดหมุนนะทุกคนนะอีกเจ็ดหมุนแบบเน้นๆเลยสามร้อยห้าสิบแปดบาทหกสิบตังค์มา อู้ทุกคนโหดเกิน เฮ้ย แต่เหมือนจะนิ่งๆเลยเนาะ เหมือนจะนิ่งไปแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้ จังหวะเนี้ย หืม เรียบร้อย รอบนี้สามร้อยแปดสิบห้าบาท เฮ้ยทุกคนคุ้มนะปกติอะโรเซ่เข้าฟรีอะมันจะไม่ได้แตกขนาดนี้ มัน มันจะแตกแบบยิบย่อยยิบย่อยอะเอามาแตกนอกต่ออีกโห ปกติเข้าฟรีอะช่วงนี้โรเซ่มันมันนานมาแล้วหลายช่วงแล้วแหละเป็นแบบหลายเดือนมาเนี้ยเข้าฟรีคือแบบ โหคิดไปเลยว่า คิดไปเลยว่ามันอาจจะไม่แตกก็ได้ทุกคนเข้าฟรีไม่ได้แปลว่ามันจะเลิศนะโอ้ชมพูทั้งแผงเลยเมื่อกี้ โหดเกินไปหรือเปล่าวะ โหถ้าไหลคือไหลอย่างนี้เลยเหรอ โหดเกิน เอาละครับสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท อุ้ย เบ็ดสี่ของเขาคือโคตรโหด อ่ะอ่ะอาจจะอยู่ถึงแค่เบ็ดสี่บาทนี้นะคะ หมุนให้มันครบๆจบๆไปที่สิบเอ็ดหมุนนี้มา เห็นไหมโอเซ่บอกแล้วถ้ามันไหลคือแบบไหลแบบสวยเลย ถ้าจอดคือดิจอดไปแล้ว โอ้โห นิ่งไปแล้วนะทุกคน นิ่งจัดเลย โอ้โห ยันเบ็ดสุดท้ายเอามา โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกัน ใครที่อยากเห็นโรเซ่เล่นเกมใหม่เกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ ขอเข้ามากันได้เลยทุนเท่าไหร่เดี๋ยวโรเซ่จัดให้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไป บ๊ายบายค่ะ